สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณปารีณาไกรคุปต์ ซึ่ง ปี2ปี3ปีที่ผ่านมานั้นเป็นข่าวเคราะห์ เป็นดวงซวย ของเธอ อย่างสุดๆเลยทีเดียว ผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่มีผัว แล้วก็ต้องเจอวิบากกรรมในชีวิต ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ เป็นสสมาหลายสมัยแล้วก็เพิ่งมาดังสมัยนี้แหละ แล้วก็ไปเชียร์ ไปรับใช้พลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์ จนมีความสนิทสนม พลเอกประยุทธ์ ไปราชบุรี ก็เรียกหาแต่เอ๋เอ๋อยู่ไหน เอ๋อยู่นู่นเอ๋อยู่นั่นตอนนั้นนะครับ เป็นช่วงที่เธอรุ่งโรจน์สุดๆเลย โชติช่วงชัชวาลสุดๆเลย หลังจากนั้นเธอก็มีความ มั่นใจ จะไม่มั่นใจได้ไงวะรู้จักนายก รู้จักบิ๊กป้อม พี่ชายนายก ก็ทำงานแบบถวายตัวถวายหัวเลย ไปเล่นงานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เขาก็ส่งเข้าไปเป็นกรรมาธิการปปช.ไปกับศิระเจนจาคะ และไปกับไพบูลย์นิติตะวัน ปรากฏว่าเอาพลตำรวจเอกเสรีไม่อยู่ล่วงกันไปละนาวเลย ตอนนี้ยังมีไพบูลย์ยังอยู่แต่ก็เงียบหายไป สักวันหนึ่งก็ต้องเจอดีแน่ๆ คนอย่างไพบูลย์นิติตะวัน เอาแล้วถึงตอนนี้เป็นยังไงหลังจากนั้นก็มีปัญหาโดนตัดสิทธิ์โดนยึดทรัพย์ยึดที่ดินไอ้ที่เลี้ยง จระเข้เลี้ยงไก่ โดนหมดเลย โดนประหารชีวิตทางการเมือง เป็นสสไม่ได้ ตลอดชีวิตไม่ได้เป็นสสไม่ได้หรอกเป็นส้นตีนส้นมืออะไรก็ไม่ได้ตลอดชีวิต ดีนะยังคงมีเงินเหลืออยู่บ้าง คงไม่หมดเนื้อหมดตัวหรอกถ้าสิ้นเนื้อประดาตัวก็ยิ่งจบชีวิตไปเลย ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีความรู้ความสามารถเป็นสสตั้งหลายสมัยเป็นนักเรียนนอก ไม่มีใครครับ คนที่เธอรักสุดๆก็ตายจากไป แล้วพอมือถึงตอนนี้พ่อ ก็ตายจากไปครับ ก็เลยต้องขอแสดงความเสียใจกับเธอด้วย และตอนนี้แหละครับผมว่าปารีณาไกรคุปต์รู้รสชาติแห่งชีวิต รู้แล้วว่าใครดีใครไม่ดีกับตัวเองก็ตอนที่ตกต่ำตกอับนี่แหละครับ แต่ผมขอให้เธอยังรักษา อุดมการณ์รักษาความปากกล้ารักษาความปากเก่งรักษา คุณภาพ ของการนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เธอ มีความรู้ความสามารถ มาเป็นวิทยาทาน ในเรื่องการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนผู้ฟัง แต่ผมไปเจอเธอตัวเธอเป็นๆก็จะไปคุยกับเธอ แล้วก็ให้กำลังใจเธอ คนที่ไปปรากฏการณ์ในงานศพพ่อเธอ มีหลายต่อหลายคนหนึ่งในนั้นมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ เล่นเอาปารีณาน้ำตาซึมเลย แล้วก็บอกกับพลตำรวจเอกเสรีว่าคิดไม่ถึงว่าท่านจะมา มันเป็นความรู้สึก ที่ผมว่าแม่ง ผมอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องน้ำตาซึมเลยครับ แล้วก็ขอโทษครับ ขอโทษพลตำรวจเอกเสรีที่ล่วงเกิน พลเอกเสรีก็บอกว่าสู้ๆ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะ แล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ ก็ปลอบใจและให้กำลังใจเธอ นี่แหละครับ ของจริง นี่แหละครับคนจริง นะ ผมยังอยากจะให้พวกเราดูเป็นอุทาหรณ์สอนใจครับ ช่วงที่เราเนี่ยมีอำนาจวาสนามีเงินมีทองมีตำแหน่งใหญ่โต เราจะไม่รู้หรอกครับว่าคนรอบข้าง ที่มันอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เราเนี่ย ที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันจะเป็นคนอย่างไรเราไม่รู้ ไม่ก็ดีชิบหายกันหมดเลย แต่พอเรามีปัญหานี่สิครับ เราจะรู้ ว่าพวกเวรตันไรทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย จะเหลือสักกี่คนวะ <coughs> จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าอย่าไปหลงระเริง กับคำอวย กับคำชื่นชม อย่าไปหลงระเริง บางครั้งมันไม่ใช่ของจริงหรอกครับ แม่งของปลอม ถ้าเราจนเมื่อไหร่เราอับเฉาเมื่อไหร่ เราไม่มีจะแดกเมื่อไหร่ เราเป็นขยะของสังคมเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับเราจะรู้ว่า ใครอยู่เคียงข้างเรา จะมีน้อยก็ไม่เป็นไร ขอให้มีสักคนหนึ่ง เท่านั้นก็พอละ คนหนึ่งเนี่ยที่เอื้อมมือลงไป สมมติว่าเราตกไปในเหวเนี่ย คนเดินผ่านไป ที่เรารู้จักบางคนมันก็จะโงกมองแล้วมันก็เดินเลยไป บางคนจะโงกมองแล้วมันก็ถุยน้ำลายใส่หัวเรา บางคน มันก็ไม่ก้าวไข้เลย แต่มีมือของใครสักคนเนี่ยเอื้อมลงไปเพื่อจะดึงเราขึ้นมาจากเหวเนี่ยอย่าลืมคนคนนั้นโดยเด็ดขาด อย่าลืม บุญคุณของคนคนนั้นโดย เด็ดขาด เชื่อผม นะครับผม อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แล้วก็ขอให้กำลังใจให้คุณปารีณาไกรคุปต์ชีวิตมันยังไม่สิ้นหรอกครับ เธอก็อายุยังไม่มาก เดี๋ยวอาจจะมีการนิรโทษกรรมอาจจะมีการอภัยโทษ อาจจะมีการล้างไพ่เพราะไอ้กรณีตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญที่แม่งไม่เป็นประชาธิปไตย คนเขียนแม่งมีอคติ ไอ้ห่าตัดสิทธิ์3 ปี 5 ปีก็พอแล้วไปตัดสิทธิ์หาเหวเหี้ยอะไรตลอดชีวิต ส่วนโกงคนโกงชาติโกงแผ่นดิน คนคอร์รัปชัน ไม่เห็นมึงไปทำอะไรเขาเลย นะ ต้องแก้กฎหมายแหละ พรรคเพื่อไทย จับมือกับพรรคก้าวไกลแก้กฎหมาย ให้มันเป็นประชาธิปไตย ตอนนี้มีโอกาสแล้ว อย่ามัวแต่เล่นลิ้นเล่นข้อเล่นกล้ามจะเอาคะแนนเสียงกัน อะไรกันเลยอย่าเลยทำสิ่งดีๆกับชาติบ้านเมืองกันบ้างเถอะ เพื่ออนุชนรุ่นหลัง เขาได้อยู่ในการเมืองที่มันเป็นประชาธิปไตยอยู่ในรัฐธรรมนูญที่แม่งเป็นประชาธิปไตย นะ อย่าปากเก่งหมดเวลาปากเก่งแล้วถึงเวลาที่ต้องทำเก่งแล้ว นะ โอเคครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ยังไงก็ตามครับมาซื้อหนังสือผมหน่อยกำลังเขียนอยู่ธรรมะสไตล์กิจ ใกล้เสร็จละอันนี้ก็พยายามเขียนทุกวันกำลังเรียบเรียงอยู่ทุกวัน สั่งซื้อมาสั่งจองมาผมจะรวบรวมเงินเพื่อที่จะไปจ่ายค่าโรงพิมพ์ครับ หนังสือเล่มนี้รายได้ก็จะไปเข้ากองทุนอิสระพล ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด กองทุนนี้ตั้งมา10 ปี ก็ดูแลคนไปก็ร่วมพันคนดูแลหมาไปก็ ร่วมพันตัว คนที่เป็นแฟนกันจอมพลังที่คอมเมนต์มาว่า ผมทำอะไรบ้าง ผมก็จะตอบว่ากูไม่บอกมึงหรอก คนที่เขาทำอ่ะเขาไม่มาเล่าเขาไม่มาโม้หรอก มึงอยากรู้มึงก็ไปพิมพ์กิจพลเดชวิสัย แล้วมึงก็จะรู้ว่ากูทำอะไรบ้าง แล้วมึงก็ถามตัวเองบ้างว่านอกจากมึง มาโพสต์ด่าคนอื่นแล้วมึงทำอะไรบ้าง นะ โอเคครับผมติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ถ้าท่านดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นมีกล้วยตากบางกระทุ่มครับ วันอยู่บำรุงตั้งฉายาผมว่า ยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ขอบคุณมึงมากๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตาม กิจ โพสต์ Channel ด้วยดีเสมอมา ขอท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับกัน